แล้วก็จะบอกว่าประเภทของวัคซีนที่เราต้องการมีอะไร เราเลือกอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็สอบถามว่าเราแพ้ยาอะไรไหม ได้ฉีดวัคซีนอะไรมาก่อนหรือเปล่าภายใน2 วีคนะคะก็ประเด็นสำคัญเขาก็ถามว่าเรากลัวเข็มหรือเปล่า
เขาก็จะมีหน้ากากอนามัยแจกเนาะ แล้วก็มีหน้ากากผ้าแจกคนละเซต สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแอ้อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้แอ้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การฉีดวัคซีนของประเทศสิงคโปร์เนาะ ก่อนอื่นเนี่ยขอเกริ่นก่อนว่าแอ้เป็นกลุ่มประชากรกลุ่มสุดท้ายนะคะ ที่ได้รับการลงทะเบียนให้ฉีดวัคซีนที่นี่เนาะ ก็คือกลุ่มแรงงานต่างชาติอายุ 18 ถึง 39 ปีเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำการลงทะเบียนก่อนเนาะในเว็บไซต์ preregister.vaccine.gov.sg นะคะ
Okay.
เข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็ให้เรา verify หรือว่าตรวจสอบเบอร์มือถือของเราเนาะเพื่อที่เขาจะได้ทำการยืนยันมาเบอร์นี้ แล้วเราก็กรอกข้อมูลของเราว่ากรอกลงทะเบียนเพื่อตัวเราเองหรือว่าเพื่อครอบครัว แล้วก็ใส่เลข NRIC หรือว่า FIN number ที่นี่ก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ
Hmm.
พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ส่งไปสักพักหนึ่งก็จะมี SMS จาก MOH หรือว่า Ministry of Health สิงคโปร์นะคะ ส่งมาบอกว่าเขาได้รับการลงทะเบียนของเราแล้วนะ ให้เรารอการติดต่อกลับของเขาออกมา
Okay.
อ่ะพอเราลงทะเบียนไปเสร็จปุ๊บ รอสักพักหนึ่ง เขาก็ส่งข้อความมาบอกเราว่า คุณได้รับการเชิญให้ทำการนัดการรับวัคซีนนะคะ โดยที่เข้าไปที่เว็บไซต์ appointment.vaccine.gov.sg นะ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ให้เรากรอกแบบเลขประจำตัวประชาชน NRIC หรือว่า FIN number เนี่ยเนาะ เราก็กรอกไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาว่าในละแวกบ้านเราอะ่ะ มันจะมีคลินิก หรือว่า polyclinic หรือ community ที่นี่เขาเรียกว่า CC นะคะ ใกล้ที่สุดของเรา แล้วก็จะบอกว่าประเภทของวัคซีนที่เราต้องการมีอะไร เราเลือกอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเรากดสถานที่ที่เราสะดวกไป แล้วก็กดวันแล้วก็เวลาไป เขาก็จะมีการ confirm มาว่าเราได้รับ first dose วันนี้กี่โมง แล้วก็เขาก็จะมีให้เลือก second dose ในเวลาเดียวกันเลยนะคะ เราก็เลือกไปเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีข้อความ SMS ส่งมาว่าของเรา confirm วันนี้เวลานี้นะ แล้วก็ก่อนที่จะถึงวันจริง เขาก็จะมี SMS ส่งกลับมา confirm เราอีกรอบนึงค่ะ
Okay.
ทีนี้ก็รอวันจริงเนาะไปดูกัน
ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเขาเรียกเนาะ นี่นะคะ เขาก็จะมาให้นั่งรอแต่ละรอบนะคะ รอบของแอร์คือรอบ 10 โมงแต่ว่า มาก่อนเขาก็ ให้เข้ามานั่งรอข้างใน นี่นะคะเขาก็จะให้เข้ามาลงทะเบียนเนาะ โดยเอาบัตร Work Permit ของเราเนี่ยให้เขา แล้วเขาก็จะตรวจสอบชื่อที่อยู่แล้วก็เลขประจำตัว เสร็จแล้วก็มานั่งรอ ฉีดยา นี่นะคะเข้ามาแล้วเขาก็สอบถามว่าเราแพ้ยาอะไรไหม ได้ฉีดวัคซีนอะไรมาก่อนหรือเปล่าภายใน2 week นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะถามว่าเราถนัดซ้ายหรือถนัดขวาเพื่อที่เราจะได้ฉีดข้างที่ไม่ถนัดเนาะ แล้วก็ประเด็นสำคัญเขาก็ถามว่าเรากลัวเข็มหรือเปล่า
กลัวเข็มหรือเปล่า ก็ตอบไปว่ากลัวนะ
ก็ตอบไปว่ากลัวนะคะ เขาก็ถามว่าถึงขั้นเป็นลมไหมบอกว่าไม่ค่ะ แค่ร้องไห้เฉยๆ นี่ โอเค I try not to watch.
Okay, take a deep breath. So for the first few days, there might be some muscle pain, fever or headache, but usually these symptoms will only last for 1 to 3 days. If you have fever for more than 3 days, then you must see a doctor.
Oh.
You can also take 2 Panadol tablets every 6 hours.
One tablet each, right?
2 every 6 hours if you have these symptoms. Yeah.
Oh,
If you don't have these symptoms, then you don't need to take this.
okay.
Yeah. Then your observation is 30 minutes.
Thank you so much.
If you're not feeling well, just raise your hand. Also, avoid any strenuous exercise for 1 week.
One week.
Yes, correct.
Even swimming, right?
Yeah.
Okay.
And then also avoid alcohol for 2 days.
2 weeks. Okay. Thank you.
2 days, yeah.
Two
2 days, yeah.
2 days. Okay. Thank you so much. เสร็จแล้วเขาก็มาให้นั่งพัก 30 นาทีนะคะ แล้วก็มาดูอาการว่าเราจะมีอะไรเกิดขึ้นภายใน 30 นาทีนี้หรือเปล่า รอดู
ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการฉีดวัคซีนโดสแรกของแอร์นั้น หลังจากที่ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะมีหน้ากากอนามัยแจกเนาะแล้วก็มีหน้ากากผ้าแจกคนละเซตก็เนี่ยผ่านมา 3 ชั่วโมงแล้ว มีแค่อาการง่วงเพลีย แล้วก็ปวดตรงที่ฉีดเนาะก็หวังว่ามันจะไม่มี side effect อะไรไปมากกว่านี้แล้ว ยังไงก็ขอให้ทุกคนได้รับวัคซีนกันเร็วๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆ เราต้องรอดไปด้วยกันเนาะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นฝากติดตาม Facebook Page และ YouTube Channel Minedayoff ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ